ทางด้านพลังงานจังหวัดสิงห์บุรีเองก็เชิญชวนประชาชนนะคะติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาหรือที่เราเรียกกันว่า Solar Rooftop เพื่อเป็นการลดค่าไฟฟ้าค่ะ ปัจจุบันนะคะหน่วยงานภาครัฐมีค่าใช้จ่ายพลังงานไฟฟ้าสูงขึ้นส่งผลให้ภาระค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคมากขึ้นนายสรรักษ์ราจารุจุนาวงศ์นักวิชาการพลังงานชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนพลังงานจังหวัดสิงห์บุรีได้ติดตั้งระบบไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ Solar Rooftop บนหลังคาสำนักงานพลังงานจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานโดยติดตั้งระบบ on-grid ขนาด สิบ กิโลวัตต์มีระบบกันย้อนป้องกันการไหลย้อนกลับจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงผ่านอินเวอร์เตอร์ชนิดเชื่อมต่อกับโครงข่ายระบบไฟฟ้าเพื่อเปลี่ยนกระแสสลับจ่ายโหลดร่วมกันกับระบบไฟฟ้าประจำอาคารใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าสำนักงานทั้งแอร์หลอดไฟพัดลมคอมพิวเตอร์แล้วก็อื่นๆได้หมดค่ะมีระบบการตรวจวัดการบันทึกเพื่อที่จะแสดงผลการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์พร้อมทั้งประมวลผลแสดงผ่านหน้าจอมาเป็นส่วนช่วยในการแก้ปัญหาค่าใช้จ่ายที่สามารถลดได้ลงลงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะระบบ Solar Rooftop ค่ะก็เหมาะกับหน่วยงานราชการโรงพยาบาลโรงงานอุตสาหกรรมและห้างสรรพสินค้านะคะที่ใช้ไฟมากในช่วงเวลากลางวันแล้วก็ต้องการลดค่าใช้จ่าย แผงโซลาร์เซลล์นะคะแผงแสงอาทิตย์บนหลังคานั้นก็จะช่วยบังแสงอาทิตย์ที่ตกกระทบกับหลังคาอย่างเป็นการช่วยลดความร้อนในหลังคาอีกด้วยลดการทำงานของเครื่องปรับอากาศทำให้ประหยัดค่าไฟฟ้าสร้างความมั่นคงด้านพลังงานแก่ประเทศชาติสำนักงานพลังงานจังหวัดสิงห์บุรีค่ะจึงส่งเสริมประชาสัมพันธ์ให้หน่วยงานภาครัฐอื่นๆและประชาชนผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนหลังคา Solar Rooftop